ไหม
หาแล้ว
มันเป็นเรื่องเดียว คือ
ตื้อเฉยๆแต่ไม่วิ่งลงขาใช่ไหม
แต่ว่าไปตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว อาของพี่ฝนเป็นยังไงบ้างครับเคาะแล้ว โล่ง
แต่ปัจจุบันนี้มันเจ็บตรงนี้เลยมันบวม
ครับ มันรัดหมดแล้วนะ
ครับ
อันนี้รัดด้วยหลังโก่งด้วยกระดูกคดด้วยเนาะ
ครับ
ผมไม่รู้
สามระบบ
เป็นอ่าลองยกแขน อ้าวแขนไม่เข้าเต่าเลย มีแค่ นะฮะ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที เออ คือเราบอกแล้วว่าเรียนเนี่ยไม่รักษาเนี่ยมันง่ายมันเร็วแต่ที่มันยากคือตรงไหน เขาซื้อชั่วโมงเนี่ยจะทำอะไรให้เขา งานเข้าเลย เออโอเคครับผม
เออ
แค่ปัญหา
เอ๊ะพุทธมนต์ไม่ได้เข้าเหรอ
ก้ม ไม่ได้เลยปวดร้าวถึงขา
เอาครับ ที่พุทธมนต์ เข้ารักษาเลย คุยเลยคุยเลย ไม่เป็นไรเอาเลย ตังค์เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเลยเอาเลย เรื่องตังค์ไม่ปัญหาเพราะมีตังค์จ่าย เอาละเอียดละเอียดเพราะมีเรามีเวลาเยอะ เอ๊ะเดี๋ยวจะให้เขียน เดี๋ยวลง
เจ็บบอกด้วยนะเจ็บบอกด้วยอย่าทนนะ
เป็นสองข้างแล้วข้างเดียวครับ
ไม่เจ็บครับ ชา ชาลง ทางนี้เนาะ
ตึงไหม
ตึงอ่ะ นี่ตรงนี้โดนเส้นอะไร
โดนไหม
โดน
โดน เป๊ะๆเลยนะ
สู้สู้
ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียน สอนนวด ตอกเส้นสีไพร ช่วงนี้เป็นช่วงสาธิต โดยเอาผู้ที่มาสมัครเรียน เป็น คนไข้
แต่ถ้าเป็นเฉพาะจุดอาการนะ
พี่เลี้ยงมานวด
มันนิดเดียวนิดเดียวแค่เองบางคนสามนาทีห้านาที
สาธิตให้ดู
ถ้าเป็นอาชีพเนี่ยคือเราเราแก้ตรงอาการ เอาเป็นจุดจุด
แบ่งเป็นสามเตียง
มันเป็นตรงไหนเอาตรงนั้นอย่าไปเอาเพิ่ม
กดไหม
ส่วนใหญ่หมอจะไปแถมเอาเลยเกิดโรคเพิ่ม อย่าไปอย่าไปเก่ง เขาบอกตรงไหนเอาตรงนั้น
ลองขยับขึ้นลงด้วยขาขยับขึ้นลง รู้สึกไงบ้าง
แต่ละเคสแต่ละเคสไม่เหมือนกัน
เบา โอเคเนาะอันนี้อ่ะลองเช็ค
บวกวิธีตอก ดึง สลัด
จากที่น้ำหนักเข้ามาเข้ากับ
จัด ผสมหลายอย่างไม่ใช่มีแต่ตอกเส้นอย่างเดียว นี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลย คนนึกว่ามาที่นี่แล้วมีแต่ตอกเส้นเนี่ยเขามีทั้งดึงทั้งนวดทั้งดัด ทั้งสลัด จัดกระดูกก็มี ครบครัน เรียนสิบห้าวันจ่ายหมื่นห้า ได้ใบประกาศ ไม่เอาใบประกาศเรียนฟรีก็ได้เขาก็ให้เรียนฟรี ใจถึงนะ ท่านศรีไพรนี่ไม่ธรรมดา เรียนเรียนไปแล้วกลับเลยก็ได้ค่ะใจถึงอีก รถตอกเส้นก็มีรูปแบบหลากหลาย
นะ คือต้องระวังมันมาแล้วก็ต่อได้เลย ไม่ใช่มันก็ธรรมดาของเรา มีปัญหาในการเงินมัน
เจ็บไหม
เจ็บค่ะเจ็บ
ร้องได้เลย
ต้องบอกต้องถามลูกค้าต้องบอกสบายดีไหม
อ่าต้องถามมุมบวกใช่ไหม
เรียกว่าแรงเกินมาก
อยากบอกว่าเจ็บไหมต้องตอบว่าสบายดีไหมลูกค้าก็จะตอบ
เป็นง่าย
ประมาณเรื่องเดิน
สบายดี อย่าไปถามว่าเจ็บไหม
จับแล้วมันร้อน อุ่นร้อน
กระแทกเข้าไปไม่ถูก
อ่าลองงอดู
เวลาหากินหาง่ายการตอบตรงไหนเราบอก
ยกขาเข่าค่ะยกเข่าค่ะ
งอดูว่างอไม่ได้ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นจ้ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยกขายกขาขึ้นค่ะ
สู่สามร้อยสามร้อย
ดีขึ้นเนาะ
เดี๋ยวมันก็แตกแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปล่อยไม่ปล่อยปล่อยเบาๆปล่อยเบาๆ
ให้ดูนะให้ดูว่าวิธีการที่เราทำมันไม่ได้ยาก
นี่ดึง ดึงดัด
นิดเดียวหายนิดเดียวหาย แต่เวลาเราเรียนเราเรียนหมดเลยนะ
ทำที่ตรงนี้ไปด้วยพร้อมๆกันเลย นี่ก็มีเทคนิควิชาวิธีที่เราเคยเห็นท่านถนอมมามาสอน การดึงดัด กระตุกกระชาก มีครบหมด
น้องเดียว ช่วงเช้าเนี่ยให้ทดสอบให้ดู ให้มาทำ
ตอนนี้กำลังให้ลูกศิษย์ของ ท่านศรีไพรสาธิตรักษาผู้ที่มาเรียน
เห็นไหมอันนี้คือเคสเก่า
จะได้รับรู้ของจริง อันนี้เป็นการคลึง
แต่ถ้าดู
หน้าแข้ง
ดูโครงสร้างของเขาเนี่ยเขาเขามีปัญหาเรื่องระบบเส้นเลือดโครงสร้าง
ที่นี่เขาเน้นเรื่องการรักษาผ่านหน้าแข้ง
เลือดเฉียดเลยอันนี้คือหนัก อันนี้นั่งแล้วปวด ดูแล้วปวดหลังปวดกี่ปีนะ
ท่านถามบัวจิต ท่านถาม
ปวดมากี่ปีอะ
สามปีครับ
สามปี
ลองลุกเดิน
อย่างนี้เป็นล้างความเครียด
ลองลุกเดิน
อ่าทำดูดูซ้ายดูขวา
เมื่อกี้ก้มไม่ได้เลย อ่าได้ได้มากกว่าเดิมเยอะ เมื่อกี้นี้ก้มก้มแล้วโอ้ยเลย
ก้มลงเยอะ อันนี้ดูดูหลังดูหลังแข็งไปช่วงล่าง ช่วงล่างที่ ช่วงช่วงบน นะ นะ อ่าเดิน แต่ตังคอขอตีก็หน่อย บุกบุกบุกวุดวัดวุดวิดนะ อ่าอ่าอ่า อ่า สามปี ไปอยู่ข้างล่าง